ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับน้ำมนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยน้ำมนต์อ่ะก็จะเป็นคลิปที่น้ำมนต์ทำขึ้นมาพิเศษเลยนะคะ เพื่อทำการรีวิว IPL Laser นะคะ ที่น้ำมนต์ได้ไปทำมา ซึ่งจุดที่น้ำมนต์ได้ทำนะคะ ก็จะเป็นเลเซอร์บิกินี่หรือว่าน้องสาวของเรานะคะ มันแบบมันเขินมากเลยนะที่จะมาพูดคลิปนี้แล้วแบบตอนนี้ก็ยังเขินอยู่ แต่เบื้องต้นอ่ะน้ำมนต์อ่ะลงไปใน story ไอ จี ใช่ไหมแล้วก็คือมีเพื่อนอ่ะสนใจกันเยอะมากจนน้ำมนต์แบบ เออเดี๋ยวมาทำคลิปตอบเลยไหมเพราะว่ามีคนดูสนใจกันจริงๆแล้วแบบส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคนทำคลิปแบบนี้ขึ้นมานะคะน้ำมนต์ก็เลยจะเริ่มลองลองมาแบบมาเป็นการ sharing ให้เพื่อนๆดูนะคะแบบตอนแรกอะน้ำมนต์ก็คิดเลยว่าเฮ้ยแกถ้าเกิดแบบไปทำอะมันจะต้องขึ้นขาอย่างแบบนี้หรือเปล่าวะแบบอันนี้คือคิดเองอันนี้คือคิดก่อนเลยแล้วก็แบบเป็นตุเป็นตาแบบไปเรื่อยอะเออเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันแล้วก็เหมือนเป็นการ sharing นะคะว่าที่น้ำมนต์ไปทำอ่ะมันเป็นยังไงนะเอาเบื้องต้นที่รู้จักก่อนเลยนะคือตอนนั้นอ่ะเราเราเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ใช่ไหมแล้วก็แบบเดินลงมาชั้นล่างเฮ้ยอะไรวะมันมันเป็นชุดเกาหลีเกาหลีแล้วคือแบบน่ารักมากมันเป็นชุดแบบฮันบกแล้วเราก็เลยลองลองดูลองลองเดินเข้าไปดูพี่เขาก็แนะนำว่าเออเนี่ยมันเป็นการเลเซอร์อ่าเป็น IPL นะคะสามารถทำได้หมดเลยทั้งหน้าขนหน้าขนแบบแขนขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะสนใจอันนึงคือเป็น Bikini เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมนต์รับงานถ่ายแบบรีวิวเยอะมากแล้วก็สองนี่คือชอบไปเที่ยวทะเลแล้วก็ใส่แต่ Bikini มันต้องโป๊เปลือย แล้วแบบ วันแรกยังไม่ทำเพราะว่ากลัวแล้วก็เขินแล้วก็กลับไปคิดก่อนว่าเออจะทำดีไหมพอวันที่สองวันที่สองก็ก็ไม่ใช่วันรุ่งขึ้นนะก็คือประมาณสองอาทิตย์คือนอนคิดอยู่นานแล้วก็หาข้อมูลนะคะการทำ IPL นะคะมันคือ Intensive Pulse Light นะคะคือน้ำมนต์อ่ะก็แบบไม่ไม่ไม่เคยรู้ไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเพราะคิดว่าการทำเลเซอร์อ่ะมันจะต้องเจ็บมากเพราะว่าเคยทำเลเซอร์ที่อื่นมาใช่ไหมคะมันรู้สึกร้อนแล้วมันแสบมากไม่เป็นอย่างนั้นนะคะคือน้ำมนต์ทำที่ KIPL นะคะน้ำมนต์ไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้คือจ่ายเงินเองตอนแรกอ่ะคือไปลองก่อนโดยน้ำมนต์อ่ะซื้อเป็นแบบห้าสิบช็อตตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้คือมันมีโปรเป็นเป็นโปร test นี่แหละแบบว่าเออลองก่อนแบบเห็นผลไหมถ้าไม่ไม่ชอบหรือว่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องซื้อคอร์สใหญ่เขาจะมีคอร์สเล็กๆให้เราลองนะคะซึ่งการทำนะคะเบื้องต้นก็คือจะไปเขียนข้อมูลลงเอกสารแบบเออเราเคยทำอ่าเราเคยทำฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกมาไหมคือเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำที่หน้าใช่ไหมคะก็ต้องแจ้งก่อนว่าเคยฉีดโบท็อกซ์ฉีดอ่าฟิลเลอร์ตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็สองก็คือเหมือนเราแพ้อะไรไหมแพ้ยาอะไรไหมคะ หลังจากนั้นเสร็จใช่ไหมก็จะเข้าไปข้างในห้องก็จะเปลี่ยนชุดคือ มันเป็นห้องแบบเขาแบบเขา safe เรามากเลยนะแล้วเขาก็ private มากคือตอนแรกที่เข้าไปนะมนก็คิดว่าเออเราจะได้ขึ้นขาอย่างที่มันเป็นแบบนี้แบบเราต้องไปกางขาแบบนี้หรือเปล่าวะคือแบบ คิดว่าคิดไปจริงเป็นจังแล้วตอนนั้นก็กลัวใช่ปะพอพอเข้าไปในห้องใช่ไหมคะหนึ่งก็คือเขาจะทำความสะอาดน้องสาวเรา จะให้เชชูมาทำความสะอาดน้องสาวเรานะคะ ซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นเชชูเปียกเนาะ แล้วก็บางคนนะคะ คือถ้าเกิดโกนขนไปแล้วอ่ะก็โอเค แต่ว่าน้ำมนต์อ่ะก็คือมีการโกนไป ซึ่งตอนนั้นน่ะคิดว่าสิ่งที่น้ำมนต์โกนไป สิ่งที่น้ำมนต์ทำไป คือมันโอเคแล้ว แต่ความจริงคือมันยังไม่สะอาดเว้ย มันยังไม่ดีพอ เพราะว่าการยิงเลเซอร์อันเนี้ยนะคะ IPL เนี่ยมันจะต้องยิงไปจนถึงราก ยิงไปถึงจนถึงโคนมันเลยนะคะ พี่เขาก็จะโกนขน เกลี้ยงมากทุกซอกทุกมุม ซึ่งการโกนนะคะ แล้วก็จะยกขาขึ้นอย่างนี้ ก็คือตั้งเข่าตั้งเข่าขึ้นนะคะ ไม่ใช่ยกขาอย่างแบบนี้ก็คือทำทีละข้าง แล้วพี่ที่ทำให้นะคะ เป็นผู้หญิงคือน่ารักมาก เขาชวนคุยทำให้แบบ เรารู้สึกผ่อนคลาย ก็หลังจากที่โกนขนเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มยิง การทำนะคะ คือแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ แบบประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือทำเสร็จแล้ว แล้วก็ ไม่แสบ น้ำมนต์ไม่แสบ ไม่เจ็บเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะ มันเป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เพราะว่าตอนแรกนึกว่ามันสี่อาทิตย์ใช่ไหมแต่มาดูปฏิทินคือมันเป็นสี่อาทิตย์แล้ว ตอนแรกนะคะ อาทิตย์ที่หนึ่งอาทิตย์ที่สองเนี่ย ขนของน้ำมนต์เนี่ยจะยังไม่ร่วง พออาทิตย์ที่สามเนี่ย มันก็เริ่มขึ้นมากันแล้วใช่ไหม <laughs> น้องอ่ะก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่า แต่ว่าคือน้องอ่ะ ไม่ มัน มันหลุดเอง คือมัน มันหลุด มันหลุดไปเองตอนอาบน้ำอะไรเงี้ย ทำความสะอาดมันก็หลุดไปเอง อ้อ วันที่ทำนะคะ เรายังไม่ได้ อ่า เขายังไม่ให้ใช้สบู่หรือว่าเจลที่ ที่ไปเป็น อ่า เอาไว้ล้างน้องอะค่ะ คือยังไม่ให้ทำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการระคายเคือง ซึ่งบางคนอาจจะแสบ มันก็แล้วแต่ที่เนาะที่เคยทำมาใช่ไหมคะ มันก็จะแสบ แต่ที่นี่นะคะ คือไม่แสบเลย แล้วน้ำมนต์ก็ทำตามที่คำแนะนำที่เขาแจ้งเลยก็คือ สาม ชั่วโมง หลังจากวันนั้นก็คือคืนนั้นนั่นแหละ น้ำมนต์ก็คือใช้น้ำเปล่าล้างปกติ พอสัปดาห์ที่สามเนี่ยขนมันเริ่มร่วงแล้ว ก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมาก บางคนนะคะ ขนก็จะหายไปเลยตั้งแต่รอบแรก แต่ของน้ำมนต์อะขนเยอะนิดนึง ก็เลยยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันบางมาก ถ้าสมมุติจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตอนนี้เหลือประมาณ สิบ มันคือมันบางมากๆ แล้วตอนนี้มันบางเหมือนแบบเหมือนเบบีเลยอะแบบน้ำมนต์ชอบมาก หนึ่งนะคะที่ทำเนี่ยมันจะรู้สึกว่าสะอาดมาก คือการดูแลการทำอะไรเงี้ย คือมันสะอาดมันดูแลง่าย แล้วเวลาแบบเป็นรอบเดือนเป็นประจำเดือนหรือมีตกขาวนะคะ มันมันโอเค มันทำความสะอาดง่าย แล้วมันไม่รู้สึกว่าอับชื้นเลยอ๋อแล้วก็มีเรื่องความสะอาดใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่าเพื่อนแบบถามกันมาเยอะมาก จะลองตอบในคลิปนี้ให้หมดนะคะ อ๋อ แล้วก็คือก่อนหน้านี้ที่น้ำมนต์ยังไม่ได้ทำ IPL ใช่ไหมคะ น้ำมนต์จะใช้วิธีการโกน เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็จะใช้วิธีการโกน แล้วก็เราก็จะต้องมาเซฟเองว่า เฮ้ยแกฉันโกนหมดหรือเปล่า แล้วเวลาถ่ายรูปมุมนี้ฉันรอดไหม ฉัน มัน มันโผล่ไหม มันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขิน อันนี้ก็คือเขินนะ ข้อดีของการทำ IPL นะคะ ที่น้ำมนต์รู้สึกก็คือจะเป็นมันจะช่วยกำไม่เป็นขนคุด เออ อันนี้คือเห็นได้ชัดเลย คือไม่เป็นขนคุดแล้วมันก็ไม่เป็นริ้วรอย ซึ่งบางคนนะคะ เขาจะเอามากำจัด ถ้าเกิดว่าทำรักแร้จะเห็นชัดมาก คือรักแร้อะมันจะขาว มันจะเนียนไปเลย แล้วมันก็จะไม่เป็นตอตอตอ มันจะไม่เป็นขนคุดนะคะ แล้วก็ อืม ข้อเสียเหรอ ข้อเสียของน้ำมนต์อะที่ ที่คิดว่าเกิดจาก IPL นะคือยังไม่มีเลย คือแบบชอบ อันนี้คือซื้อคอร์สเล็กไปแล้วใช่ไหมห้าสิบช็อต แต่น้ำมนต์จะกลับไปซื้อคอร์สใหม่ ที่มันเป็นสองร้อยช็อต มันจะเป็นการทำแบบ ห้าถึงหก ครั้งอะค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าการยิงครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบช็อต แล้วครั้งที่สองเราไม่จำเป็นจะต้องยิงห้าสิบช็อตนะคะ เราอาจจะยิงแค่สามสิบช็อต แล้วเหลืออีกยี่สิบช็อต เราอาจจะไปยิงตรงขนหน้าแข้ง หรือว่าแขนหน้าอะไรเงี้ย คือทำได้หมดเลย ไม่จำเป็นว่าสองร้อยช็อตที่ฉันซื้ออะมันจะต้องเอามาทำแค่บิกินี่อย่างเดียว อันนี้คือที่คุยกับที่คลินิกมานะคะ แต่แบบที่ KIPL เนี่ยคือเขาทำดีมาก แล้วก็มัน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 แบบประทับใจอะคือทำแล้วอยากกลับไปทำอีก แล้วก็พี่ที่พนักงานนะคะ เขาบริการดีมาก อ๋อลืมบอกไปบรรยากาศในการทำนะคะ ก็ขึ้นหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแปะรูปให้ดูแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนทำมาแบบถึงตรงนั้นนะ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นอนบนเตียง แล้วพี่เขาก็จะให้เรายกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นหนึ่งข้างเหมือนแบบตั้งตั้งเข่าขึ้นอย่างนี้ พี่พนักงานนะคะ เขาไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลเลย เขาชวนคุยคุยคุยไปเรื่อยอะแบบว่าแต่คุยคุยไปเรื่อยนี่คือไม่ใช่ไร้สาระนะ คือแบบมีสาระบ้าง แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ไม่ไม่เครียดอะแล้วเราก็แบบไม่เขินเวลาจะทำใช่ไหมคะ แต่มันเร็วมากวิธีเวลาเวลาทำอะคือมันเร็วมากคือมันเขินจนพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยแต่ตอนช้าเนี่ยคือตอนที่โกนขนเว้ยโกนขนเนี่ยคือนานมาก เพราะว่าเขาต้องโกนแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆ แล้วการทำ IPL ตรงบิกินี่นะคะ สามารถทำได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ทำได้หมดเลย อยากจะ บอกเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบสนใจน้ำมนต์คิดว่าการทำ IPL เนี่ยมันเป็นการรักษาอ่าเป็นการฟื้นฟูดีกว่าเป็นการฟื้นฟูเป็นการรักษาชนิดหนึ่งที่มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น หรือแบบคือเพื่อนๆเลือกได้นะว่าจะเป็นแบบ อ่า บราซิเลียนหรือว่าแบบเหลือไว้ตรงแบบแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะสามารถอ่าขอขอเป็นตรงแบบ ขอเหลือไว้นิดนึงเดี๋ยวไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถคุยกับทางคลินิกได้เลยแต่น้ำมนต์คิดว่าไหนๆเราทำแล้วคือเราทำให้มันเป็นแบบเหมือน baby ไปเลยแบบมันน่ารักอะเออแต่คือตอนนี้มันแบบขนมันก็ไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมล่ะคือมันก็น่ารักแล้วเวลาเราใส่บิกินี่เนี่ยคือเมื่อก่อนอาจจะไม่กล้าใส่แบบเว้าอย่างนี้เลยแบบเว้าขาสูงๆอะเพราะว่าเขินแต่ตอนนี้คือกล้าใส่จ้ะมาเลยมาเอามาสิบชุดเลยก็กล้าใส่นะคะน้ำมนต์ก็เลยอยากจะมาแชร์การทำ IPL เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆอ่ะลองเอาไปคิดดูหรือแบบไม่ต้องซื้อคอร์สเต็มแบบน้ำมนต์ก็ได้น้ำมนต์อ่ะก็เลือกซื้อแบบห้าสิบช็อตแรกก่อนว่า เออห้าสิบช็อตเนี่ยเราสามารถ รับคือมันจะมีการยิงสามระดับนะคะที่ KIPL เนี่ยระดับหนึ่งระดับสองระดับสามแต่น้ำมนต์จำได้ว่าน้ำมนต์ทำระดับสองเพราะว่าระดับหนึ่งบอกว่ามันไม่รู้สึกเลยคือการทำระดับสามเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบแรงมันก็คือจะจะลงไปลึกกว่าแต่มันก็จะเจ็บมันจะแบบ เหมือนโดนหนังยางดีดอ่ะเออตอนทำอ่ะคือมันรู้สึกเหมือนโดนหนังยางดีดแต่ก็ ก็ไม่ได้เจ็บแบบเจ็บโอดโอยหรือแสบนะคะคือเพื่อนๆอ่ะสามารถทนได้หรือว่าลองเทสก่อนได้ว่าเออหนึ่งดีกว่าค่ะหนึ่งหนูก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาแค่หนึ่งได้หรือว่าพี่คะจัดสามมาเลยค่ะบางคนก็มีนะคะที่คุยกับพี่เขาคือบางคนก็ทำสามตั้งแต่รอบแรกเลยซึ่งน้ำมนต์ทำไม่ไหวมันเจ็บมากอืม ก็คลิปนี้นะคะก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลหรือว่าอยากจะหาประสบการณ์นะคะว่าเออเวลาทำอะมันเป็นยังไงนะคะไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องไหมนะเพราะว่ามันมันก็เขินเนาะที่จะก็ยังไม่ค่อยมีคนทำคลิปแบบนี้ขึ้นมานะคะน้ำมนต์ก็เลยคิดว่าเออขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในการทำ IPL Bikini นะคะ มันไม่ได้แบบ ทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ดีเลยอะคือตอนตอนไปก่อนไปทำอะน้ำมนต์อะคิดว่าเออมันน่ากลัวมากเลยแกฉันจะไปอ้าขาให้ใครดูหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะมันแบบ คือสบายสบายแค่ยกขาขึ้นแล้วไม่ได้ต้องอ้าขนาดแบบอย่างเงี้ยคือแบบแค่ยกขาขึ้นให้เขาแบบค่อยๆทำแบบชิลๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็พี่เขาอะก็คงเห็นคนมาเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วอะเขาก็คงแบบไม่ได้มามองว่าเฮ้ยแกเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือคงไม่มีแล้วเพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพมากตอนที่เขาโกนขนนะคือแบบ ทำไมโกนไม่รู้สึกเจ็บเลยแบบโกนแบบไม่บาดเนื้อ ไม่บาดเนื้อแล้วก็แบบดีอะมัน มันบอกไม่ถูกอะแต่อยากจะมาแชร์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังลังเลอยู่นะคะหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนทำที่นี่ก็ได้นะคะ KIPL เหตุผลเพราะว่าเขามีแบบแบบเป็นคอร์สแบบเป็นแค่ช็อตสั้นๆอะคือมันแค่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้แพงขนาดนั้นคืออย่างน้ำมนต์อะซื้อคอร์สเต็มใช่ไหมคะคอร์สเต็มอะมัน หกพันเก้าร้อย ได้สองร้อย สองร้อยช็อตแล้วก็แถมอีกห้าสิบช็อตแต่ว่าก่อนหน้านี้จำไม่ได้ว่าตอนนั้นคือเพราะว่าซื้อตอนตอนที่เขากำลังแบบเป็นโปรอยู่ไงก็เลยได้ได้ห้าสิบช็อตแบบมา test ก่อนคือเพื่อนๆนะสามารถ คุยกับคลินิกก็ได้นะคะ KIPL หรือว่าจะทักมาหาน้ำมนต์ก่อนก็ได้เพราะว่าน้ำมนต์ก็มีไลน์พี่เขาอยู่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวน้ำมนต์จะมาตอบนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์หน้านี่แหละจะไปลองทำอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะมาบอกกันหรือว่าอยากจะให้น้ำมนต์แบบเอออัปเดตมาเรื่อยๆได้ไหมว่าทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถบอกกันได้นะคะงั้นไปก่อนนะคือวันนี้มันก็มืดแล้วเนาะบ๊ายบาย